นักเรียนวันนี้พบกับครูโอนางสาวพัชราชมงคลนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 เลขาคณิตเรื่องวงกลมวงรีนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้จำแนกและบอกลักษณะของวงกลมและวงรีค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ครูมีรูปเลขาคณิต รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปที่ 4 รูปที่ 5 รูปที่ 6 รูปที่ 7 รูปที่ 8 นักเรียนสังเกตได้บ้างไหมว่า มีรูปใดบ้างเป็นรูปวงกลมนะคะ รูปใดบ้างคะนักเรียน รูปที่ 2 รูปที่ 3 และรูปที่ 6 นะคะ เป็นวงกลม ต่อไปเรามาดูว่ารูปใดบ้างเป็นรูปวงรีนะคะ นักเรียน ก็จะมีรูปที่ 4 รูปที่ 5 รูปที่ 8 เป็นวงรีนะคะ นักเรียน สังเกตการสังเกตนะคะ นักเรียนวงกลมกับวงรีเป็นรูปที่ไม่มีด้านและไม่มีมุมค่ะ จากการสังเกตนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรานำกระดาษวงกลมพับครึ่งให้สองข้างทับกันสนิทพอดี พับได้หลายแนว มีขีดเส้นตามรอยพับแต่ละเส้นยาวเท่ากัน สำหรับวงรีนะคะ เราจะพับกระดาษเป็นพับครึ่งให้สองข้างทับกันสนิทพอดี พับได้สองแนว เมื่อขีดเส้นตามรอยพับ สองเส้นนั้นยาวไม่เท่ากันนะคะ นักเรียน อันนี้เป็นวิธีการสังเกตรูปวงกลมและวงรีนะคะ นักเรียนมาดูต่อนะคะ คุณครูมีรูปวงกลมและรูปวงรีนะคะ รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปที่ 4 รูปที่ 5 รูปที่ 6 รูปที่ 7 รูปที่ 8 และรูปที่ 9 นะคะ รูปใดบ้างเป็นรูปวงกลม รูปใดบ้างเป็นรูปวงรีคะนักเรียน รูปที่ 1 เป็นวงกลม รูปที่ 2 วงกลม รูปที่ 3 วงรี รูปที่ 4 วงกลม รูปที่ 5 วงรี รูปที่ 6 วงกลม รูปที่ 7 วงรี รูปที่ 8 วงกลม รูปที่ 9 วงรีนะคะ นักเรียน เห็นไหมคะว่าเราจะสังเกตจากอะไรคะ การพับจากรอยกระดาษ นะคะ รูปสรุปอีกครั้งหนึ่ง รูปวงกลมคือรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 4 รูปที่ 6 และรูปที่ 8 รูปวงรีคือรูปที่ 3 รูปที่ 5 รูปที่ 7 รูปที่ 9 นะคะ นักเรียนไม่ยากนะคะ เราลองมาตรวจสอบความเข้าใจภาพแต่ละข้อต่อไปนี้มีวงกลมและวงรีอย่างละกี่รูปนะคะนักเรียน รูปแรกเป็นรูปผีเสื้อนะคะนักเรียนเรามาดูก่อนว่ามีวงกลมกี่รูปนะคะนักเรียน 1 2 3 4 5 มีวงกลม 5 นะคะนักเรียน ต่อไปวงรี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีวงกลม 5 รูป มีวงรี 12 รูปนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูภาพที่ 2 นะคะ ภาพที่ 2 มีวงรีกี่รูปคะนักเรียน 1 2 3 4 4 5 นะคะ วงกลมล่ะคะ 1 2 3 4 5 เอ๊ะ ใช่ไหมคะ มีวงกลม 5 รูป มีวงรี 5 รูปนะคะ ง่ายๆนะคะนักเรียน สรุปนะคะ วงกลมวงรี สิ่งที่ได้เรียนรู้วงกลมและวงรีมีลักษณะต่างกัน วงกลมมีรอยพับครึ่งหลายเส้นแต่ละเส้นยาวเท่ากัน วงรีมีรอยพับครึ่ง2เส้นและ2เส้นนี้ยาวไม่เท่ากันนะคะนักเรียน ก่อนจบ คลิปวิดีโอนี้คุณครูมีงานให้นักเรียนทำนะคะ ในแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 9.3 หน้า 92 ถึง 93 นะคะนักเรียน อย่างข้อ 1 พิจารณารอยพับแล้วเติมคำตอบนะคะ วงกลมได้แก่รูป วงรีได้แก่รูปนะคะ ส่วนหน้า 93 ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลม เขียนเครื่องหมายผิดในวงรีแล้วเติมคำตอบนะคะ มีวงกลมกี่รูป มีวงรีกี่รูป ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ข้อ 2 ก็เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ